ไปติดตามเรื่องของช่วงเรื่องเด่นเป็นกระแสค่ะ วันนี้ก็จะพาไปติดตามนโยบายของรัฐบาลที่ผู้คนกำลังให้ความสนใจค่ะ ติดตามได้จากคุณบีบุญสิริจึงจรัสทรัพย์ค่ะ
พบกับเรื่องเด่นเป็นกระแสบายบีบุญสิริจึงจรัสทรัพย์เช่นเคยค่ะ วันนี้จะพาทุกท่านไปติดตามประเด็นเรื่องของท่านภูมิธรรมนะคะ เดินหน้านโยบายปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้น ท่านย้ำบอกว่าถ้าเจ้าหน้าที่รัฐเข้าไปยุ่งเกี่ยวนะคะ สั่งย้ายทันที พร้อมเดินหน้ามาตรการ Seal Stop Safe ค่ะ ส่วนรายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันค่ะ
รองภูมิธรรมประกาศเอาจริงแล้วนะคะ เดินหน้าปราบปรามยาเสพติดอย่างเข้มข้น และย้ำว่าหากพบเจ้าหน้าที่รัฐเกี่ยวข้องกับยาเสพติด หรือไม่ปฏิบัติหน้าที่สั่งย้ายทันทีค่ะ ก็เพิ่งเปิดไปเองนะคะ กับงานปฏิบัติการกวาดล้างยาเสพติด No Drugs No Dealers ผนึกกำลังชุมชนปลอดยาเสพติดค่ะ แล้ววันนี้นะคะ รองนายกรัฐมนตรีภูมิธรรมเวชยชัยค่ะ ได้กล่าวในรายการโอกาสไทย ถึงนโยบายการปราบปรามยาเสพติด รัฐบาลโดยนางสาวแพทองธารชินวัตรนายกรัฐมนตรี ได้เน้นย้ำถึงนโยบายในการปราบปราม เพื่อไม่ให้เป็นอุปสรรคต่อการพัฒนาเศรษฐกิจมวลรวมของประเทศ ซึ่งกลไกหลักในการแก้ไขปัญหาจากฐานรากก็คือกระทรวงมหาดไทยค่ะ จากการลงพื้นที่พบปะประชาชนของรองนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้รับทราบว่ายาเสพติดเข้ามาได้ง่าย โดยเจ้าหน้าที่ของรัฐค่ะที่มีการรับส่วย รวมกับการทุจริตคอร์รัปชัน ขณะเดียวกันค่ะ ผู้ที่มีอำนาจในการใช้กฎหมายในการแก้ไขปัญหายาเสพติดก็ละเลย ไม่ดำเนินการตามที่ควรจะทำค่ะ หากท่านนะคะ พบผู้กระทำผิดจะดำเนินการตามมาตรการสั่งย้ายออกนอกพื้นที่ เน้นย้ำว่าต่อจากนี้จะดำเนินการใช้กฎหมายอย่างเข้มข้น และอีกหนึ่งสิ่งที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือพลังของประชาชนค่ะ อย่างเครือข่ายตาสับปะรดที่เป็นผู้แจ้งเบาะแสทำให้เจ้าหน้าที่นะคะ สามารถเข้าถึงต้นตอของกระบวนการค้ายาเสพติดได้ ขณะที่มาตรการ Seal Stop Safe ค่ะ ก็ต้องทำอย่างต่อเนื่องนะคะ เพราะว่าไทยไม่ใช่แหล่งผลิต แต่ว่าเป็นทางผ่านค่ะ จึงต้องสกัดกั้นนะคะ โดยเฉพาะบริเวณชายแดน ซึ่งได้ติดตั้งอุปกรณ์ที่ทันสมัยค่ะ เช่นโดรน ซี ซี ที วี รวมถึงอาวุธยุทโธปกรณ์ที่สำคัญ แล้วก็เน้นย้ำถึงสถาบันครอบครัวด้วยนะคะ ที่ต้องช่วยกันฟื้นฟูและเพิ่มพลังให้สังคม ซึ่งเป็นพื้นฐานสำคัญของประเทศ ปัญหายาเสพติดไม่สามารถแก้ได้โดยบุคคลใดบุคคลหนึ่ง แต่ต้องทำงานร่วมกันค่ะ นำนโยบายรัฐบาลไปสู่ประชาชน ดำเนินมาตรการอย่างเข้มข้น และอยากให้ทุกคนนะคะ เอาจริงกับเรื่องนี้ เพื่อขจัดยาเสพติดออกไปจากแผ่นดินไทยของเราค่ะ
ในส่วนของการบำบัดรักษาและฟื้นฟูผู้ป่วยยาเสพติด ท่านเน้นย้ำบอกว่ารัฐบาลจะไม่ทอดทิ้ง ซึ่งผู้ที่เสพจะเข้าสู่กระบวนการรักษาค่ะ เปลี่ยนเป็นผู้ป่วยเพื่อกลับไปเป็นพลังของครอบครัวและสังคมต่อไปค่ะ วันนี้หมดเวลาของเรื่องเด่นเป็นกระแสแล้วนะคะ ตอนต่อไปจะมีอะไรที่น่าสนใจ อย่าลืมติดตามกันนะคะ วันนี้ลาไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย